คำเห็นผู้ชโลนะสิเว้าเข้าใจแน่ เลยนั่นเป็นอะไรคือว่าเห็นแก่เช้าแก่ยังไป นั่นแหละเมื่อวาน
โดยแก่แล้ว
แก่ไปแล้วเอาบัตรตัวนี้คือหมอไปใช่
แก่ไปแล้ว
บ่ทันเอาไป ทาบ่าวลาว
อ่า ถามว่าเล่าอีก
ถามว่าเราเอา
โดย
บ่ได้มีบ่ส่ง
ส้มก็มีคือกันแต่มันกูดมามันอยากนุ่ง
อ๋อ
ใช่ชงนะ
โอ้ยอยู่ไหนโค
เอาแบบนี้เอา
โอ้
โดย
โอ้ขึ้นเนาะนุ่งเสื้อทหารนี่เนาะเท่เนาะ
เออ
เท่เท่คืออะไรคือรถ
หักตั้งแต่เป็นทหารมีชุดเดียวนี่
บัด
โดย
บัดมือมันเป็นหยังมือมือลูกเฮียนะคือบ่นุ่งชุดนี่แน่พายปืนกับเพื่อแก้เสื้อ
โอ้ยมันบอกบ่ทัน
<laughs> กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเพียงเนาะเบิดสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึง พบพ้อกับช่อง YouTube ของเรายังใจใจกันดอยเพียงเนาะ อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมกับแวะเวียนมาทางบ้านทางเฮือนของน้องดอยมาข้ามแน่มื้อนี้พี่น้องเพราะว่า อ่า นั่นพี่น้องติดรถติดลมอยู่เฮือนบ่าวสวนนั่นก็เพื่อจะได้เข้ามาพี่ เออเตอ นุ่งเสื้อเด้อ นุ่งเสื้อนุ่งชงเด้อ พี่น้องไงเนาะขึ้นมาพี่ก่อนกินยังนะบุญเพลง สบายดีป้าลุงอยู่ละ ไป ไปดี อ่า บจิตบจิตเอาเอาหมักแตงมาให้เนี่ย บ่ยังเดี๋ยวนี้ ฮะ มีสัญญาณพี่น้องเลยเนาะ โอ้ลมมาดีอันนี้ มายังกินยังอะนะ กินนั่นมากระเสกกับบัวจะไข่บ่ อ๋อเดือดมามองถ้วยกะ โหดแท้บุญเพลงนี่หึ บอกปลาลุงอยู่แซ่บบ่ แซ่บ อืมบ่ได้ไปดินบ่มื้อนี้น่ะ บ่ได้ไปเนาะลาบเลยเนาะ เจ้าขี่เป็นในรถตีบ ขี่บ่เป็นครับ <laughs> ขี่ยังบ่เป็นครับพี่น้องเอ้ย อืม อ่าอ่าอ่า
อ่าสบายดีสบายดีสบายดี
อ่าสบายดี
สบายดี
โดย กำลังกินข้าวบ่คือยังไงเมื่อกี้นี่ ฮะ กินตำเมียง เจ้ากินบ่เจ้ากะ เออบ่ย่านพิษบ่ เออ บ่ย่านพิษเดาอ่ะข่อยซื้อหมักแตงมาให้อยู่สองถุง
โดย
ยังกินได้อยู่หรอวะหมักแตงนี่
กินได้
เออ
แต่เช้านี้เพิ่น
บ่มีของกินแต่เช้าพุนั่นแล้วบัดให้กินไข่ว่ากินบ่ได้ไข่กินลองเบิ่งเนาะเป็นหยังไข่มันมีวิตามินในไข่บ่กล้าบ่
บ่กล้า
เออ
คอยบ่งตั้งตลอดน้อย
อืม
เพียม
บ่ไป
ปินไปทางพุ่นก็ได้น้องดอยมันเจ้าเอาลูกกินนมเย็น เอฟ ซี เพิ่นว่าปินไปทางปินไปปินหน้าไปพุ่นเออแม่มันเกิงปินหน้ามาพี่บ่แม่นว่าหันดังใส่กันได้พี่น้องเพราะว่าเราให้เอาลูกกินนมอยู่เอานมนั่นบ่นั่นบ่สาวให้มึงเกิง
กินคือกัน
กินเปลี่ยนกินนมแม่แน่กินนมนั่นแน่
โดย
อืมบ่ได้เมื่อยบ่แม่เดี๋ยวนี้
บ่
ใครแน่แล้วเนาะ
โดย
อ๋อ
อีหลาสบายดี
สบายดีแล้วลูก
สบายดีลูก
สบายดีนะบ้าเว้ย
สบายดีโอ้ยเรา
อืม
จะได้ยังจะได้ยัง
<laughs>
เอ้าจะได้ยังวะยังเด้กินข้าวยังวะเนี่ยเอ
ฮะ
อโอ้ยน้องน้องอย่างก็บุญมีบ่บุญเพ็ง
บุญเพง
บุญเพ็ง
อ๋อน้องบุญเพ็งเจ้าบ่ชื่อบุญเพ็งน่ะโอ้ยเนาะปากคุณตี
อืม
เออมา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 
อ่าสบายดีบ่เจ็ด
สบายดีสบายดีเอามาเวีย
อ่ะหมึกแตงกินอะไรอยู่วะหมึกแตงอันนี้ให้มันเกิน
ได้อยู่ได้อยู่
นี่
กินได้อยู่
อ่าแต่
ยังเอานมให้ลูกกินบ่
แมนแมนให้เราอันนั้นเรานมให้ลูกกิน
อ๋อมี
อ่าหมักแตงอันนี้เฮาธรรมดาเนี่ยนะพี่น้องคำหมักแตงให้หมักแตงนั่นน่ะกินบ่ได้เนาะได้บ่มันเกิน
จังว่า
ฮะ
หมักแตงกัวบ้านเฮาเอิ้นน่ะ
อ๋อหมักแตงแบบเจ้าตำแต่ละมื้อนั่นแหละ
อันนี้แหละ
ล้างก่อนนะบัดจะกินน่ะ
ล้างแน่เนาะ
เกลอยู่ว่าง
อืม
ล้างก่อนล้างก่อน
ของโปรดเพิ่นนะฮะเนาะของมักเพิ่นนะฮะเนาะ
โดย
ของมักนะฮะ
ของมัก
กินอิ่มได้ข้าวยังทันอิ่ม
นี่
คือยาไว้ใช่สะ
ไม่แนวกิน
แล้วบ่มีของกิน
เอาแล้ววัน
กินหน่อยเดียว
จักหน่อยสิได้ทึ่นหมักแตงอีกได้นี่เนาะ
กินหมักแตงอีกแล้วเนาะ
บ่าวลาวบ่ได้มามื้อนี้เนาะบ่เห็นไต่เสานี่
บ่เห็นบ่
ยังบ่เห็นบ่
โดย
แสดงว่ายังบ่มีไผมามื้อนี้เนาะ
โดย
อ
อืมื
ม
อะไรก็เออเนาะ
คือว่าเห็นขี่รถถีบเมื่อวานนี่เจ้าเอาเมียชนบ่
โดย
โอ้โหดแท้อัดถามอัดซี่เลยบ่
ครับ
อัดสามอัดสี่เลย
เออเตอ
แม่งก็อยู่นำกันว่า
ใช่ข่อยยังบ่ได้ไปเลยข่อย
ไปวันนี้นะ
ข่อย
ได้ละครับมั้ย
เขาไปมาที่พุ่นทันที
มาแต่พุ่นก็มีข่อยเห็นแต่น้องลอยพี่ขี้น้องลอยเนาะ
โดย
เจ้ายังอยู่เทิงอยู่
โดย
ค่อยออกไปก่อน
เจ้าขี่เป็นบ่ซะไอ้เกิง
โอ้ยขี่เป็นฮอนรถจักรมันแน่เราขับรถจักรคอยอยู่มัน
แม่นใช่บ่
อ่า
อ๋อ ขับรถจักรก็เป็นเก่งอยู่เด้ไอ้เกิงเด้เนาะ
อืม
โดย ก็บ่ได้เก่ง
ก็บ่ได้เก่งติ
มื้อเช้า มื้อเช้านี่ก็ไปผูกแขนเขาอะพี่น้องอยู่
อยู่ใช่
วันจะเว้าหั่นแหละวันสามลังหั่นแหละ
มื้อเช้านี้เพิ่นเฮ็ดหยังกินดองบ่
โดย บ่ผูกแขนคนตายแล้วผูกแขน
บังเขาตายเมื่อกี้นี่เห็นบ่
แขนคนตาย
โดย
โอ
อ้ืม
อืม
โอ้ยเนาะ
แล้วก็เลยอันผูกแขนเนาะ อ๋อที่ว่าน้องชายเจ้าอันลุงเจ้ามา ไป อันกินทานมื้อนั้นบ่
โดย
โอ้เป็นไงลุงบ่ได้โทรมาเลยบ่
บ่เปิดเครื่องตลอดก็บ่เห็นโทร
ตั้งแต่เมื่อวานนี่เฮาไปแล้วก็สมอยเลยบ่
ซอยม้อยเลย
เออ เลย
อยู่บ้านกลางมีหลังนึง คนทุกข์ยาก
เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดเพิ่น
อืม
ทุกข์ยากมันมีเหือนมันมี
เพราะ เอฟ ซี ให้ความสนใจหลายได้อัน น้ำมันน้องจะน้องเจ้าบ่ผู้เป็น
เป็นใบฮะ
แม่นแม่นน้องน้องน้อยเนาะบ่แม่นอ้ายเนาะน้องเนาะ
โดย
อืม
จะจะยิงจุกเลยเยีย
จนบ่จื้อเอื้อยนะว่าง่ายๆซะเนาะไอ้เกิงเนาะตามก็จนบ่จักเอื้อยเนาะ
จนบ่จักบ่
โดย บ่
โอ้
เพราะว่ามันหนึ่งมามันไกลพี่น้องเนาะมันไกลแล้วก็จนเท่าพุ่นแหละจนเท่าพุ่นเดี่ยวลำไห้ลำหน้าพุ่นได้คำว่าสิ ไปอัปเดตให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกจักเทื่อนึงกะ
รถบ่จิตไปได้บ่นี่
โอ้ยแต่รถจักรก็ยังยากเลยเนาะไอ้เกิง
ยากอยู่
เห็นบ่เนาะ
อ่า รถจักรนี่ก็ยังยากเลย
คำว่ารถรถไปไล่นี่พาไปได้เนาะยันว่า
จน
โดย
เด้อเพิ่นบางเทื่อบางทีเพิ่นขาดเขินอิหยังแหน่หั้นนะ
แม่นแม่น โอ้เสื้อผ้าหน้าแพรนะพี่น้องอยู่นำกันหลายคนบัด เสื้อผ้าหน้าแพรแบบบ่ค่อยมีใส่หั้นนะ
โอ
โดยบ่คือลูกสาวเฮาได้เว้าภาษาลาวได้ทางนั้นนะ
้
เนาะ
นะ
น้องบินเพ็งนี่เรายังเว้าภาษาลาวได้เด้นี่
โดย
ยังบ่ได้เข้าโรงเรียนนี่ยังเว้าได้เนาะ
โดย
พ่อแม่ได้สอนแม่นบ่ หรือว่าเป็นเองบ่
เอื้อยพุ่นแล้ว
โอ
เอื้อยก็เว้าภาษาลาว
้
คนใกล้เพื่อนใกล้นี่บ่
โดยเพิ่นค่อยแดงมันก็เว้าภาษาลาวมันก็เว้า
อ๋อ เข้าไปเข้าโรงเรียนเนาะ
แต่ ไม่ได้เข้าโรงเรียนแต่ว่าไปลิ้นนำเอื้อยนำเมืองก็เว้าภาษาลาว
อ๋อบัดอันบ่เฮาไปว่านี่บ่จักหยังเลยเนาะ
บ่จักบ่บ่จักภูเขาภูออก
อืม
ถามมีที่หัว
อืม
เอาแล้วว่ามันมีเรื่องหยังนะแบบนี้นะ
อืม
อืม มันจักหยังบ่บ่ตามชื่อแล้วย่านจำนะว่าง่ายๆใช่เนาะ
โดย
แม่น
ย่านมาเฮาไปจับไปยังจำแบบอ่าปบบ่ง่ายๆใช่ปบคน
ก็แม่นอยู่ดอกพี่น้อง
อยู่ผู้ใหญ่ๆฮะก็อยู่อยู่กับมีแต่ยืด
อืม
บ่เว้าหยังเนาะไอ้เกิง
คือหวาน อ้าว โดย
บ่เว้าหยัง
อันนี้คือไปเบิ่งครอบครัวของน้องดอยเพิ่นพุ่นบ่
แม่นแม่น
โดย
อ๋อเมื่อวานนี้แม่นบ่
หากแต่ว่าบ่ฮู้ว่าอันบ่เห็นว่าผู้อ้ายเพิ่นผู้ผู้นั่นน่ะไปทางใด
สโลนะ
โอชโลน่ะไปทางใด
อ๋อ
บ่เห็นผู้นั้นพี่น้อง
อืมเนาะ
คำเห็นผู้ชโลน่ะสิเว้าเข้าใจแน่
อืม
เลยนั่นเป็นอะไรคือว่าเห็นแก่เช้าแก่ยังไปนั่นแหละเมื่อวาน
โดยแก่แล้ว
แก่ไปแล้วเอาบัตรตัวนี้คือหมอไปใช่
แก้ไปแล้ว
บ่ทันเอาไปทาบ่าวลาว
อ่า ถามว่าเล่าอีก
ถ้าบ่ลาวเอา
โดย เลย
อืมเพิ่นให้เอาไปทีละหน่อยบ่
แม่น
มันคำก่อนบ่วานนี่นะ
โดย
โอ
โอ้ถ้าเรามาก่อนคือว่าหั้นแหละ
้ มันมันสี่ต้นนะได้เอาไปสี่เด้เนาะ
ตอนนี้ก็แม่นอยู่แล้ว
ทางเบิดน่ะจักต้นแน่เกิ่งเฮือน
เก้าต้น
เก้าต้นเอาอยู่ใช้ตื้มใช่มัน
เก้าต้น
เอาเท่านี้แหละครับบ่มีก็ห้า
จิกจอกนั่นนะดิ
โดย
เนี่ยเพิ่นว่าบ่ได้เอาเลยบ่ชาวเดียมชาวหยัง
จังหวะพังเบิ่ง
เจ้าบ่ได้บอกให้เพิ่นฟังบ่
บอกเรียบร้อยแล้ว
เออหากเพิ่นว่า
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เขาจะขายดินหันสองหมื่น
จะขายดินอยู่ใช้อีก
อยู่ไสอีก
บ่อนเฮาจอดรถอันนี้บ่อนเฮาเว้าหั่นโลด
บนเอาเจ้าเอาคอยช่อนไปเมื่อนั้นนะ
โดย
หน้าทางเลย
เออ
บ่ได้หน้าทางเลยเนาะ
แม่นแม่นแกหิมมันไหนอย่างแต่ว่ามันอยู่ฟากนี่นะ
ปากนี้ซ่องไห้ไห้มีแต่ไห้บางใหญ่ซ่องไห้สามสิบเมตรคูณสามสิบเมตรต่ำ
อ่า โว้บคักปานหยัง
สามสามสิบเมตรคูณสามสิบเมตรเท่าไรบัด
สองหมื่น
สองหมื่นเด้
แต่กี้แบบว่าแต่ท่านในรุดผู้เนาะ
อ่า
โดยไปบอกไปบอกตอนเขาเกเสามันสิทันบ่
บ่ทันแล้ว
ควายอันนี้สิขี่ออกเลยฮะอำไม่เก่งขี่มันบ่ทันขอโทษนำเดินบิ๊กซี่เอานำ
เอาแม่นอยู่ได้แม่นความลาวแน่เนาะ
แม่นแม่น
อืม
มันไม่อยากทันแหนะมันเสียเงินตัวนั้นไปกับหมื่นสองนะแม่นบ่
โดย
อันว่าจ้างเงินเขารุดนะ
อื ม
รถแทรกเตอร์นะหมื่นสองแหละถ้ามาเติมใช้แปดพันก็ได้ช่องหมื่นนึงก็
ถือว่า ถือว่าบอกช้าโพดเนาะ
บอกช้าโพด
เออบอกช้า
เจ้าถามเพิ่นบอกคือเพิ่นมาบอกมามา
มาบอก
มาเพิ่นมาเสนอให้เอง
โดย
เออ
แล้วก็พังเบิ่งบ่าวลาวเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดเขาถ่ายรูปถ่ายห้อยเรียบร้อยนะ
อืม
อ๋อ
โดยโดย
ไปเบิ่งแล้วพากันไปเบิ่งแล้ว
เบิ่งจนยืนเบิ่งนะฮั่นเราเบิ่งนะ
เอาเช้านั้นบ่ได้เอาไปพุ่นเอาลงมาเดินเพิ่นหัน
โดย
เออคือบ่เอาไปพุ่นเป็นได้คือบ่เอาไปพุ่น
มันสิยากบ่อน
มันยากมันยาก
มีทางยากบ่
บ่อนฮุ โดยทางห้วยครับ
เออมีห้วยบ่ลงไปนี่
มัน
เป็นห้อง
เป็นห้องมันเป็นน้ำ
อืม
อื
แล้วก็ตีนรถก็บ่มีบ่มีห้อยมันบัดนี้
ม
อืม
มันจะควัดบัดนี้มันมื่น
อืม
ก็เลยเอาไปปะไว้อยู่อันน่ะเรือนเขาเจ้าก่อน
โดย
เออเรือนน่ะมันเป็นเรือนไร่นาบ่หรือว่าจั่งใด
อืม
เดินให้นา
เอ้าบัดสมมุติว่าเฮ็ดเรือนปลูกชานเด้ซะมันบ่บวมบ่
บ่บ่บวม
มันช่วงอยู่เนาะ
โดยมัน
สูงบ่
นานูนในบาง
สูง นูน
บางเฮาย่างเข้าไปอันนี้
อืม
เฮาย่างเข้าไปภาคเล่าอันนี้
เอาแถวนั้น
แม่น
เออ
แต่กกกระโดนหากกอันนะอันกกบก
อืม
เห็นว่ากกกระโดน
กกกระโดน
เห็นอยู่เห็นอยู่
โดย
อ๋อสองหมื่นเนาะพอซื้ออยู่ได้น้ำหันมันกว้างเด้
โดย
ยัง
จนเบาจอยแบบป้าตัวจังใดเด้ให้ไอ้กึ่งใดเด้เอ้าจังใดก็สิเฮ็ดได้วะไปดุดอันนั้นแหละ
แม่น
เนาะ
แล้วก็แล้วแต่บ่าวลาวสิเฮ็ดแนวใดก็แล้วแต่เรื่องของ
เลย
อืม
ก็บ่แล้วกับบ่ลาวเดะผู้ใหญ่เดะบัดนี้
เพิ่น
แม่
<laughs> ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่บัดนี้
ขึ้นอยู่กับผู้รักผู้ใหญ่ผู้เพิ่นสิซื้อหั้นแหละ
แม่น บ่เราเราก็ยังสิหลายอยู่เดะหั้น
เพิ่น
เนาะบ่เวียงสิหลายแน่อ่าแทนอยู่
แม่
กว่าตัวนี้
กลัวแล้วเนาะสามสามสิบคูณสามสิบเลย
โอ้ มันกลัวฮอดบ่องเฮือนเจ้าอยู่นี่อีก
แม่น
กลัวฮอดบ่อนนั่นค่าตัวนั้นกับมาหาเฮือนเจ้านี่ก็ยังกลัว
กว่า
โอ
อืม้
ปลูกได้หัดสองหลัง
ถือ ถือว่าพลาดแล้วเนาะแม่นบ่
โดย
พลาดแล้ว
อืม พลาดแล้วไปไปรูดดินไปรูดดินน้ำมันกับหมื่นชองนะตื้มใช้แปดพันนึง
แต่เฮาบัด คือเว้าแน่แหละเนาะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็อุตส่าห์ช่วยบุกเบิกเบิดแล้วหั้นนะ เอ้ยเนาะเสียดายเนาะว่าแล้วก็เสียดายเด้อเนาะ
โดย
อืม เอ่อเป็นจั่งใดล่ะ เออ
เป็นอะไรคือว่าผลสิตก
งาแข้งงาขา
แม่นมัน มันมันหัวมันหยอกผู้เดียวมันมันเล่นผู้เดียวมัน
อ๋อ เด็กน้อยมันวิ่นเด้กำลังขว่ำเด้
โอ้เฮ็ด
มันก็ต้องแบบนี้อยู่แล้ว
เฮ็ดอันนี้แม่นฝนสิตกติ
โดย
โอ้ยเนาะ
อืม
เอาคิดว่าแล้วแล้วมันมีไฟมาแล้วบัดนี้ กำลังจะกินข้าวแล้วก็สิไปหาของกินอยู่อันเถียงนาเขาแล้วหาซื้อไก่อีกแล้ว
อืม
อื มกินแต่ไก่เนาะ
โดยเงินก็หมดแล้วบัดนี้ <laughs> ซื้อไก่นะหมด
อืม
หมดรอบนี้แล้ว
บ่
โดย
เออ
อ่า
ไกลบ่บ่อนเจ้าสิไปน่ะนะไผ
หน้าผาซึมนั่นแหละ
หม้องเก่านะ
โดย
หม้องอื่นก็บ่มี
มีคือกันแต่ มื้อนั้นไปซื้ออยู่เทิงพุ่นไก่ผู้ตัวใหญ่
อ๋อ อืม
มื้อนั้นก็ไปเอาอยู่ อันเฮือนเขาอันสาวแดงหั่นสามโตอยู่หั่น
โอ
อืม้
คืออันนึง
นี่จำจุจำแจ่วกินกับตำแตงแล้วมื้อนี้ กินได้บ่
ได้แล้วเพิ่นจะกินซีนนี่กินอันกินอาหารดีๆ
เออ เออ
อืม
ให้เพิ่นกินเวลาเพิ่นอยาก
เวลาเพิ่นอยากเนาะ
โดย
อืม
น้องเราแฮงจอยกว่านี่หลายเท่าหวาน
แม่นบ่
ผัวเป็นใบเนาะ
โดย
จ่อยญ้อนหยังจ่อยญ้อนบ่มีของกินบ่
จอย สิขาดสารอาหารแน่แน่บ่มีแนวอยู่ในกินหั่นแหละเบิ่ง
เออ
อันหนึ่งสารอาหารอันสองข้าวก็บ่ได้บ่มี
แม่
เขาบ่มี
บางเทื่อก็เขาอันให้กินน้อยหนึง คนใบหั่นน่ะ
บ่
โดย
คนหลายบ่ในครอบครัวน่ะ
หลาย
อันน่ะอ๋อ
ตามเฮาเบิ่งตามเฮาเบิ่งลักษณะหันเวลาเราสิกินข้าวนี่เนาะ
หลายนะ
มีที่จกให้ ว่าสิจกกินเองบ่มี มีที่จกเขาจกให้บัด
เจ้ากินเองน่ะบ่ได้
จักนำเขา
คำเจ้าไปท่วงนี่ก็ผิดบ่
ก็บ่ได้ผิดแหละ
ยันว่าคำเจ้าไปเห็นไปหยังเอ้าคือเฮ็ดแบบนี้จังซั่นจังซี่นี่ยันว่าเคยผิด บ่ผิดบ่
ให้จกกับมันบ่จกอีกได้
ผู้เป็นใบ้นะ
โดย
โอ
เออ้
หมูกินก็เยินเบิ่ง
ใหญ่นะบ่จักปีน่ะ
นั่ง ว้ายสิบเจ็ด สิบแปดนี่แล้ว
แม่นบ่
มันประมาณสิบห้า สิบหกนี่นะ
โอ
ทำสิบเจ็ด
้
สิบแปดมันก็กลัวเมียเจ้าแหละ
ใหญ่ได้คัน กินนั่นคือเขาว่าหั่นอิหยังเขาว่ากินดีนอนอุ่นหั่นใหญ่เด้คนหั่นได้
บ่
อืม
อันนี้มันจ่อยจ่อยบ่มีกินบ่มีอันข้าว
เป็น เป็นผู้ชายผู้หญิงน่ะ
ใช่
ผู้ซ่า
ผู้ชายอ๋อ
เพิ่นว่าประคองอยู่ลงมา
อืมอืม
อืม อยู่เนาะคงบ่จักแน่หั้นนะ โอ้ยเนาะ
เพิ่น เพิ่นถามว่านี่บ่ผู้เป็นบ้าหั่นเอออันนี้แหละว่ะ เขาไปนำพู้นค่อยถามอีกมื้อเช้านี่
เพราะว่า
ค่อยถามมันไปผูกแขน พู้นอยู่ปะกล้วยพู้นมันไปวานนี้นะ
ไป
ย่างไปเอง
มันย่างไปหาไปหากินอันไปหาคอกินข้าวเขาอยู่
ผู้
โอ
พู้น
ผู้เป็นบ้านนะ
้
โดย
เอ
อา
อย่างไปทุกทีบเนาะ
โดย
อืมแล้วเราหันบ่ได้โทรมาเลยไอ้จะโดเนาะ
โดย
เออ
อ้ายสโล
ชโลเอ่ยของนั่งดอยนี่แหละ
อืม อืม
ลุงของไงเกิง
หากนางน้องดอยยังบ่ได้อ่าไปจักเทื่อเลยบ่ได้ไปจักเทื่อแล้วก็ อ่ามีทีมงานเข้ามานี่ทางบ้านพ่อบ้านแม่
ไปอยู่ตอนนั้นไป
ไปอยู่แม่นบ่
โดยไป
หากหน้านี่ให้ไปนี่จื้ออยู่บ่นาน
เจอ
นี่บางทีข่อยไปวานนี่นะ โอ้ให้ข่อยไปนี่บ่ได้จื้อได้ให้ข่อยไปนี่
จื่ออยู่
ยันลงไปเทื่อเดียวเนาะ
โคดๆโค้งๆติ
ทางน้ำป่าวะโหดคนลงโค้งวะ
ขี่ ขี่รถก็บ่หมด ลงลงห้วยๆมันผิดบึ้นๆๆต้องงบต้องงบอ้าวว่าค่อยๆนี่เนาะเฮ้ย
เนาะ
ป่านนี้ปกตินี่สมมุติว่าชุมเพิ่นลำให้ลำนาแล้วนี่ชุมเพิ่นมาอยู่บ้านบ่
บ่อยู่พุ่นเลย
นอน นอนนาเลย
นอนอยู่นาจนเท่าเกี่ยวข้าวพุ
โดย
อืม
คันสมมุติว่ามีเวียกมีงานแบบนี้มีเวียกมีงานเนาะ ว่าสิเว้าตืมมีเวียกมีงานนี่
โดย
ต้อง ประสานกับ ลุงหั่นให้เราเมื่อนอนอยู่บ้าน
อ๋อ
ก่อน
บ่แม่นว่าชาติว่านั่นเนาะเพราะว่าลางเทื่อบางทีเฮาบางทีคำเฮาได้ทายบางเทื่อบางทีก็อาจจะมีผู้ใหญ่เห็นเนาะอาจจะมีผู้อยากช่วยเป็นเชือเป็นผ้าเป็นหยังเนาะบ่จิต
ความจำเป็นแน่ว่าเพิ่นใช้หั้นแหละอืมเพราะว่า
แม่น
สิเป็นแบบอันน่ะคนบ่มีเหือมีแรงหั้นแหละเนาะ
คำว่าเฮาบ่ถ่ายลงนี่บ่มีไผฮู้เลยพี่น้องว่าชีวิตการเป็นอยู่ของจุเพิ่นเป็นแบบไร
แม่น
แบบว่านั่นนี่นี่เพราะเฮาต้องไปถ่ายลงให้เพิ่นเบิ่ง
อ๋อ
โดย
บ่แม่นว่าเฮาสิระบุว่าสิได้โลดหั้นนะอิหยังก็อิหยังก็ตาม ระบุบ่ได้ แต่นอกจากผู้ใหญ่ใจดีคือว่าเฮาเป็นสะพานบุญอีกเทื่อนึงแต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นวางเวียกให้เฮาไปเฮ็ดเวียกให้เพิ่นเฮาก็ได้ไป
แม่นอยู่แหละเนาะ
แม่น
อืมคำเฮา คำผู้ใหญ่เพิ่นบ่อันน่ะมอบหมายงานก็จักสิว่าแบบใดพี่น้องเนาะ
เฮาก็บ่จักอีกเนาะ
แม่นจักสิเริ่มต้นแบบใด
ว่านั่นอีก
อ่าคันชดช่วยก็ชดช่วยส่ำตามกำลัง อ่าบ่มีเงินค้ำกำแก้วก็ช่วยด้วยเหือด้วยแรงจั่งซี้ก็ได้
เพราะว่าบางทีข่อยว่าฝนตกเรื่อยเลยอันโทรศัพท์เขาอาจจะแบตเบิดเนาะ
โดย
เขาอัน
อืม
อาจจะบ่ได้อันนั้นอาจจะบ่ได้เล่นโทรศัพท์หั้นนะโทรศัพท์ลุงเจ้าหั้นนะ
ยังแม่นอยู่แม่นอยู่
โดย โทรอยู่บ่มื้อนี้นะ
มื้อนี้ข้อยบ่ได้โทรเบิ่งเบิ่งเด้อสิโทรเบิ่งเด้อ
โดย
สิติด
โทรหาเพิ่นบ่ อ่า
เพราะมันบ่ได้อยากมีสัญญาณเด้
อืม อ่า
อยู่พุ่นมีสัญญาณนะเนาะ
อยู่พุ่นน่ะมีสัญญาณนิดมี
เราอยาก สัญญาณเน็ตมีนี่พุ่น
อยู่บ้านนั่นน่ะมี เรื่องข่อยนี่ข่อยโทรน่ะมีอยู่มีเบอร์อยู่ เบอร์อ้ายเจ้าน่ะข่อยมีอยู่ ฮะ
อ๋อแบตเบิดเด้ แบตเบิดบัดนี้น่ะ
มาติด
แต่ว่าอยู่บ้านเพิ่นมีไฟฟ้าบ่ อยู่เรือนน่ะ
อยู่นาไดเราอยู่
อยู่นา
แม่ มาติด
เออบ่มีซั่น
มันบ่ได้มีอันนั้น
บ่มีบ่มี เออเนาะ อ๋อ มีแต่เบอร์เพิ่นผู้เดียวแหละ
โดย
อืม
ว่าสิเอาเบอร์อันน่ะ ลานเพิ่นก็ คืออันงวนเหขอก หวนหันหวนนี่อุ้ย
อืม เดี๋ยวบ่ได้เอาซับติ
โดย
เออ
อืม อย่าทกมาคูอันทางไป
ได้บ่บ่ได้ซับ
บ่ได้
ด้วย
มีสัญญาณ
เนาะ
ใช่แล้วมีแต่ว่ามีเวลาหรือว่ามันแดดมันยังคำสิไปเยี่ยมเมืองเพิ่นอีกเทื่อน่ะ
โดย
เพราะว่ามันมันทางมันยาก
สิพาเฮาไปอีกบ่หรือไปเอง
ทางมันยาก ไปกับเจ้านะไว้จะกล้าไปเองเนาะ
บ่กล้าได้เนาะ
เออบ่กล้าได้
อืมต้องให้คน ทางอันนี้เองแล้วพาไป
เอ อย่านได้ไปน้ำป่ามันดอนเพ้อๆให้เจ้าพายปืนพุ่นได้ไปเนาะ
อืม
ย่านบ่
ยิงเป็นอยู่บ่ทางไหนเกิน
บ่
ฮะ
บ่เป็นก็เอามาให้ลูกมัน
เออ
<laughs> พายชื่อบ่มีลูกบ่
บ่
โอ้ยตายแล้วบัด
บ้านเฮามันในนั่นแหละอืม
ย่านใจฮ้อนยิงไปตัวทีบเนาะ
เอากงดอนเด้ อ่า เท่เด้ไอ้เกิงเอ้ยเนาะจับเนาะเอา ถือว่าโอเคอยู่เด้อล่ะอืม
มีอยู่บ่ชุดแบบนี้นั่น
ชุดหยัง
ชุดทหารแบบนี้นะ
อ้าวอยากได้ชุดกองรอนบาทนี่
โดย
มีบ่บ่จิต
เอาทางบ้านเพิ่นบ่ได้มอบให้บ่ซั่น
บ่ไม่ไปซื้อเอาเอง
มีแต่ซื้อซื้ออยู่ไส
เออ
โดย ซื้อก็ซื้ออยู่เมืองพุ่นแหละอยู่กองบัญชาการพุ่นแหละ
โอ้ชุดเท่าใดเพิ่นขาย
สามแสน
โอ้เจ้ามีมีอันเดียว
แต่แต่เกิดเป็นทหารเขาให้ชุดเดียวนี่แหละ
จักปีแล้วเป็นทหาร
ว่าแต่ออกบ้านนั้นอัน
ฮีมาเบิ่งดูมันมันกาดเก่ามันได้จะขาดได้บ่
ว้า
โอ้แต่หึงนะบ่น่ะ
อันนี้ฮะหากระซื้อนี่นะเดือนเดือนเดือนเจ็ดนี่แต่เกิดเป็นทหารหากระได้ชุดเดียวนี่แหละ
โอ้
แต่กี้น่ะนุ่งเสื้อธรรมดาใช่บ่เบิ่งนุ่งมึงย่อนุ่งย่อ
เสื้อธรรมดานี่
นุ่งเบิ่งดู
นี่ นี่
เป็นทหาร
นุ่งอยู่
นี่คือทหารเลยพี่น้องเนาะ
<laughs> โอ
ชุดเดี้ยวนั่นแหละ
เออ
ส่งเนี่ย
ส่งโอ้
ส่งส่งบ่ได้มีบ่ส่ง
ส่งก็มีกันแต่มันกูดมามันอยากนุ่ง
อ๋อ
ใช่ส่งนะ
โอ้ยอยู่ไหนกันคง
เอาแบบนี้เอา
โอ้
โดย
โอ้ขึ้นเนาะนุ่งเสื้อทหารนี่เนาะเท่เนาะ
เออ
เท่เท่คืออะไรคือรถ
หักตั้งแต่เป็นทหารมีชุดเดียวนี่
บัด
โดย
บัดมือมันเป็นหยังมือมือลูกเฮียน่ะคือบ่นุ่งชุดนี่แน่พายปืนกับเพื่อแก้เสื้อ
โอ้ยมันบอกบ่ทัน
<laughs>
ด่าลูกเห็นกับมาพูด
คือเอาไปน่ะ
เออ
ฮะ
อ่าหาตามมาดูคือคือเอาไปข้างใน เป็นยังไง
เป็นในนั้นยันเชือครบบ่จังหวะนั่น
ยันเชื่อ
แม่น
<laughs> เออ
ถือถือไปเนาะถือไปมันอุ่น
ตกใจ จะไม่ได้นุ่งเสื้อเลย
อืม
พาวย้อนลูกฮะ
ข้าวเนาะ
โดยโดยโดย
เดี๋ยวได้เพิ่นมาเองบ่ไปเอา
บอกว่า บอกบอกว่าแต่ไพ่
ไปเห็นอยู่เถียงนาผู้เพิ่นว่า
เห็นอยู่เทียงเนี่ยบอกว่าแต่ไพ่
ไปกับข้าวเนาะ
เออ
โดไพ่กับพาว
เด็กน้อยครับดิ
เล็กน้อยซ้ำ
อืม
โอ
มันเพ่งนี่เด้
้ วันเพ็ง โอ
ไปนาบ่
้ยเนาะ
ไปกับมาบ่อีก
กับมาการ
เออ
ตัวเดียวนะ
เนาะซะพี่น้องเนาะ ก็มีแต่ว่าสิให้ทางเงินทีมงานเพิ่นเพิ่นท่าโลขึ้นมา
แม่นแม่น
อ่าถ่ายทำทางไอ้เกิงน้องดอย
แม่นเจ้าจื้อภายในอยู่ทางตาราง
เดี๋ยว
บ่เชื่อจือ
นั่นน่ะ
บ่ทันได้จื้อว่าเพิ่นยังบ่มาเรื่อยเจ้าต้อง
โดย
อ่าเพิ่นเข้ามาเรื่อยจังจื้อ
จือแต่เจ้านี่บ่จิต
โ
เออ
นี่
น
โดยโดย อ่าสบายดีเด้อเกิง
อ่าสบายดีสบาย
สบายดี
น้องดอยเด้อ
ดีเก่งโดยโดยโดย
สบายดีอ่ะสบายดี
โดย